MGC Asia ฉลองครบรอบ 5 ปี Harley-Davidson จัดงานสุดยิ่งใหญ่ USM 5 Year Celebration พร้อมกิจกรรมและแคมเปญสุดพิเศษณ Harley-Davidson สาขาธนบุรี
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เรามาร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับในงาน USM 5 Year Celebration นะครับก็โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับว่าปีนี้ Harley-Davidson เนี่ยฉลองครบรอบ 120 ปีด้วยนะครับอย่างวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะมีรถเป็นตัว Anniversary พิเศษนะครับ2รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Ultra Limited นะครับ110 ปี Anniversary นะครับที่เป็นรถ Limited Edition นะครับผลิตมาจำนวนจำกัด แล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าของผมคันนี้สีแดงนะครับก็จะเป็นรถ120 ปี Anniversary Road Glide นะครับซึ่งเป็นรถ Limited Edition เช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาชมนะครับแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ